สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Structural Equation Modeling หรือแบบจำลองสมการโครงสร้าง คลิปนี้เป็นเรื่อง Moderated Mediator นะครับ ในโปรแกรม Mplus นะครับ หรือการวิเคราะห์ตัวแปรส่งผ่านที่ถูกกำกับ ด้วยโปรแกรม Mplus คลิปนี้เป็นคลิปที่นะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง คลิป ผมจัดทำคลิปนะครับมาแล้วทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง คลิป ดังนั้นตัวคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึง Mediator อ่า Mediator อยู่นะครับ เราทำคลิป Mediator มาหลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ทำในหลายโปรแกรมนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่อง Moderated Mediator นะครับ ในโปรแกรม Mplus นะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Mediator ก่อนนะครับ ตัวอย่างแรกผมจะให้ดู Path Diagram ที่เป็น Simple Model นะครับ Simple Model ของ Path Analysis นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ Zero Mediator ก็คือโมเดลที่ไม่มีตัวแปรส่งผ่านนะครับ ตัวแปร Mediator นั้นจะเรียก บางบางท่านก็จะเรียกตัวแปรขั้นกลางนะครับ ผมจะขอเรียกเป็นตัวแปรส่งผ่าน เพราะผมมองว่ามันเป็นการวิเคราะห์ตัวแปรส่งผ่าน โดยส่งอิทธิพลผ่านไปยังตัวแปร target variable ผ่านตัว mediator นะครับ ในโมเดลที่เราจะเห็นนะครับ ตัวแรกก็คือเป็น zero mediator จะเห็นว่าไม่มีนะครับ ไม่มีตัวแปรส่งผ่านนะครับ ก็คือมี exogenous factor กับ endogenous factor อาจจะมี exogenous factor หลายตัวหรือตัวเดียวก็ได้นะครับ ตัวถัดมาก็คือเป็น simple mediator simple mediator ก็คือ single mediator นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวแปรส่งผ่านแบบง่ายก็คือมีหนึ่งตัว ลักษณะตัวแปรส่งผ่านแบบง่ายนั้นนะครับ สามารถทดสอบได้โดย ทดสอบดูเฉพาะ indirect effect นะครับ ดูอิทธิพลทางอ้อมนะครับ อิทธิพลทางอ้อมดังกล่าวนะครับ ในแต่ละเส้นทางนั้นสามารถทดสอบตัว single mediator ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ตัวแปรส่งผ่านเพียงแค่ตัวเดียว ดังนั้นนะครับ ตัวแปรที่เป็น indirect effect นะครับในแต่ละเส้นทางก็สามารถที่จะทดสอบอตัว single mediator ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับ แบบในโมเดลที่มีอิทธิพลทางอ้อมเพียงแค่เส้นทางเดียว หรืออิทธิพลทางอ้อมหลายเส้นทางนะครับ ในกรณีนี้เรียกว่า simple mediator หรือ single mediator ตัวถัดมาเรียกว่าเป็น multiple mediator ครับ ก็คือ มีตัวแปรส่งผ่านหลายตัวครับ การทดสอบจะต้องทดสอบทีละเส้นทางนะครับ ซึ่งการทดสอบนั้นนะครับ อาจจะต้องเขียน command ทดสอบโดย ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็น multiple mediator หรือ parallel mediator นะครับ ตัวถัดมานั้นเรียกว่า serial mediator นะครับ serial mediator ก็คืออิทธิพลที่ x นั้นส่งผ่านไปยังตัวอะไรครับ mediator ตัวที่ หนึ่ง mediator ตัวที่ หนึ่ง ส่งผ่านไป mediator ตัวที่ สอง ซึ่งถ้านะบางท่านอาจจะมี mediator ตัวที่ สาม นะครับ ก็ได้นะครับ ส่งผ่านไปที่ mediator ตัวที่ สาม หรือจะส่งไปที่ target variable โดยที่มีการส่งผ่าน mediator อย่างน้อย สองช็อตนะครับ ก็จะเรียกว่า serial mediator หรืออิทธิพลส่งผ่านแบบ กำกับนะครับ เป็นอนุกรมนะฮะตัวนี้เป็น serial ตัวส่งผ่านแบบอนุกรมนะครับ ลักษณะนี้ ก็เรียกว่า serial mediator หรือตัวแปรส่งผ่านอนุกรม ตัวถัดมาที่จะพูดถึงก็คือ moderated mediator นะครับ moderated mediator นั้นก็คือตัวแปรส่งผ่านที่มีการกำกับนะครับ อิทธิพลอยู่นะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ first stage moderated mediator นะครับ โดยตัว mod ครับจะประทำปฏิ moderated นะครับกับตัว อะไรครับ x นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นอิทธิพล ที่ใช้ทดสอบนะครับ เรียกว่า first stage moderated mediator ทีนี้มาดู second stage นะครับ ใน second stage นะครับ ก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ การทดสอบนั้นก็จะทดสอบอิทธิพลสองทางและสองเส้นทางนะครับ ซึ่งต้องเขียนคำสั่งขึ้นมานะครับ ในอีกตัวหนึ่งก็คือ multi multi stage นะครับ ก็คือรวม first stage กับ second stage เพราะว่าตัว mod นั้นนะครับ มันมีทิ่มมา สอง เส้นนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น multi stage ข้อมูลใช้ทดสอบยังคงเหมือนกับข้อมูลชุดเดิมครับ ที่ใช้ทดสอบใน LISREL กับ AMOS นะครับ ผลการทดสอบในตัว Mplus นะครับ ผมจะ test ที่ first stage ก่อนนะครับ first stage ก็จะมีไดแกรมประมาณนี้ ผลทดสอบก็คือได้ p value จุดศูนย์หก นะครับ ถ้าเราถอยความเชื่อมั่นไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือจุดหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ significant นะครับ แต่ถ้าเป็น LISREL กับ AMOS นั้น p value น้อยกว่าจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็คือ significant แบบผ่านเกณฑ์ปกตินะครับ แต่ว่าของ Mplus นั้นจุดศูนย์หก ก็คือนะครับต้องถอยความเชื่อมั่นถึงจะระบุได้ว่ามีนัยสำคัญ นะฮะอันนี้เป็นไดแกรมของตัว Mplus นะครับ จากนั้นมาดูที่นะครับ second stage นะครับ second stage นั้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ การทดสอบจะต้องนะครับค่าสัมประสิทธิ์ บี สอง กับ บี สี่ จะต้อง มีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งผลทดสอบตัวนี้ก็ไม่ sig นะครับ ซึ่งก็ให้ไปในทิศทางเดียวกันกับ LISREL กับ AMOS นะครับ ข้อมูลชุดนี้ สำหรับไดแกรมก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถัดมามาดูที่ Multi Stage นะครับ ModMat นะครับ Multi Stage ModMat นั้นค่อนข้างจะซับซ้อนก็คือรวมรวมเอา First Stage กับ Second Stage มาทดสอบนะครับผลการทดสอบก็คือไม่ significant นะครับใน AMOS นะครับ p value มากกว่า จุดศูนย์ห้า ทั้งสอง step นะครับสอง stage นะครับทีนี้นะครับอันนี้เป็นตัวไดแกรมนะครับของอการทดสอบ mod เอ่อ multi stage นะครับ multi stage ทีนี้มาเปรียบเทียบนะครับ Moderated Mediator นะครับโมเดลของ LISREL AMOS Mplus นะครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับ first stage นั้นนะครับ p value นะครับเยอะสุดนั้นก็คือ Mplus นะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็น LISREL กับ AMOS ก็คือ significant นะครับ แต่ second stage ไม่ sig ทั้งหมดเลยนะครับอพอดู multi stage นะครับก็คือมีทั้งสอง stage พร้อมกันนั้น ปรากฏว่านะครับใน AMOS นะครับถ้าเกิดเราเข้าข้างตัวเองนะเราก็อยากจะใช้ตัว AMOS เพราะว่า AMOS นั้น p value นะครับใน first stage ครับของส่วนใน part first stage นะครับใน multi stage mod mat นั้นนะก็ยังคง significant อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น LISREL นะนะครับได้ p value จุดศูนย์หก นะครับ ก็มากกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่ second stage ก็ยังคงไม่ significant เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะนะครับถ้านะครับมีโปรแกรมไหนก็รายงานตามนั้น <laughs> นะครับไม่ sig ก็คือไม่ sig นะ sig ก็คือ sig แต่ถ้าเกิดมีทั้งหมด สาม โปรแกรมนะครับ ก็อาจจะลองทั้ง สาม โปรแกรม ซึ่งข้อมูลในชุดนี้ปรากฏว่านะครับใน AMOS นั้น first stage นะ significant นะพอทดสอบ multi stage นะครับ first part first stage part ก็ยังคง sig อยู่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกเรานะว่าเราต้องการผลแบบไหนนะครับ ถ้านักวิจัยนะนะครับ อยากจะนำเสนอผลนะครับ ถ้าไม่ sig เรานำเสนอผลไม่ได้นะครับ ในกรณี multi stage นะต้องถอยนะมา test เฉพาะในส่วนของ first stage นะครับทีนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดตามผลงานต่างๆของผมก็สามารถติดตามได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ